Hello everybody, welcome to English with ครูโบนะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะกับวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูโบนะคะ วันนี้เนี่ยเราเริ่มบทใหม่กันแล้วนะคะ เป็น Unit โฟร์ นะ เป็นเรื่องของ Wild animals นะคะ เป็นเรื่องของสัตว์นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่เป็นภาพสัตว์กันก่อนเนาะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้สายตาอาเพ่งดูว่ามีสัตว์อะไรอยู่ในรูปนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยเข้าบทเรียนกัน อันดับแรกเนี่ยภาพแรกเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ภาพนี้นะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูประมาณ สิบ วินาทีนะคะ จับเวลา อ่ะ มีใครเห็นบ้างเอ่ยว่าเป็นสัตว์อะไรเฉลยนะคะ เป็นงูนั่นเอง อ่า ในรูปนี้นะคะ เป็นรูปงูเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ภาพนี้เนี่ยจะมีกองใบไม้เต็มไปหมดเลย อ่า มีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งเนาะ ใบให้ว่าตัวสีในภาพนี้เนี่ยตัวสีน้ำตาลเนาะ อ่ะ ให้เวลา สิบ วินาทีนะคะ ในการมองภาพนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่า อาจจะยากหน่อยเนาะสำหรับภาพนี้นะคะ เฉลยเลยนะคะ ภาพนี้เป็นรูปของงูนั่นเอง อ่า เฉลยนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเราขึ้นบทใหม่กันแล้วนะคะ เป็น Unit โฟร์ เรื่องของ Wild animals Wild animals นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ สำหรับหน้าแรกนี้เนาะ อ่ะ ในภาพนี้เนาะ เขาบอกว่ายังไง What you can see คุณเห็นอะไรบ้างอ่ะ คุณเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ เรามาดูกันซิมีอะไรบ้าง อ่ะ นักเรียนสามารถตอบเป็นภาษาไทยก็ได้ อ่ะ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้คำศัพท์เนาะ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่า ด้านบนมีอะไร ค้างคาว อ่า มีนก มีม้าลาย งู ช้าง แล้วก็สัตว์อื่นๆ อีกมากมายเลย วันนี้เนี่ยเป็นการเริ่มบทใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อน สัตว์ตัวแรกตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย bat อ่า bat B A T bat ค้างคาวนั่นเอง วันนี้เนี่ยคุณครูเอาคำศัพท์อีกสองคำมานำเสนอ นั่นก็คืออะไรเอ่ย ถ้าเป็นผู้ชายเราจะเรียกเขาว่า man man อ่า แล้วถ้าค้างคาว คำศัพท์คำว่า ค้างคาว กับคำว่า man รวมกัน นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าจะเป็นคำว่าอะไร เป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่งเนาะ จะชื่อว่าอะไรเอ่ย Very good. Batman Batman เนี่ยก็คือคำที่ผสมกับคำว่า bat แล้วก็คำว่า man นั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นคำว่า rat นั่นเอง Listen and repeat after me. R H I N O rhino แปลว่า rat นั่นเองนะคะ Next มีใครรู้จักการ์ตูนตัวนี้ไหมเอ่ยการ์ตูนเรื่องนี้ ชื่อว่าอะไรเอ่ย We Bare Bears อ่ะ ในคำนี้เนี่ยสองคำนี้เนี่ย มีคำไหนที่นักเรียนคิดว่าจะเป็นคำว่าหมี คุณครูเคยสอนว่ายังไงเอ่ย มีมากกว่าหนึ่งตัวอ่ะต้องเติม s ถูกไหม ในภาพนี้เนี่ยมีหมีทั้งหมด สาม ตัว เพราะฉะนั้นคำว่าหมีต้องเป็นคำไหนเอ่ย ตัวขาวนั่นเองเพราะว่าคำศัพท์เติม s นะคะ Listen and repeat after me. B E A R bear แปลว่าหมีนั่นเอง Next ในภาพนี้ตัวอะไรเอ่ย นกอินทรี Listen and repeat after me. E A G L E eagle eagle แปลว่า นกอินทรีนั่นเอง คำว่า ant ant A N T ant แปลว่า มดนั่นเอง Next elephant คำนี้เนี่ยเหมือนกับคำว่าอะไรเอ่ย เราเคยเรียนเรื่องของตัวเลขไปแล้ว มีคำหนึ่งที่คล้ายกับคำนี้นักเรียนอ่ะอย่าออกเสียงผิดเนาะก็คือตัวนี้ สิบเอ็ด เราจะอ่านว่า eleven eleven แต่ว่าช้างเราจะอ่านว่า elephant elephant สิบเอ็ด eleven ช้าง elephant ช้างเนี่ยจะออกเป็น elephant แต่ สิบเอ็ด เนี่ยเราต้องจำว่าเป็นอะไร eleven อ่ะ Listen and repeat after me. E L E P H A N T elephant ช้าง Tiger. Listen and repeat after me. T I G E R tiger เสือ Snake snake. Listen and repeat after me. S N A K E snake งูนั่นเอง Zebra Listen and repeat after me. Zebra. Z E B R A zebra อ่าตัว Z ตัวนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะออกเป็น Z ก็ได้เนาะหรือว่าบางทีเขาอาจจะเรียกว่า Z อ่าเราก็สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวเนาะ zebra อ่าแปลว่าม้าลายนั่นเองนะคะ Dolphin dolphin. Listen and repeat after me. D O L P H I N dolphin dolphin จะเห็นได้ว่าอะไรเอ่ย D O L อ่านว่า doll เนาะแล้วก็ P H เนี่ยเราจะสะกดเป็นตัว V V แล้วก็เป็น I N ก็เป็น vin dolphin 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 เป็นโลมาเนาะ And the last one, crocodile. Listen and repeat after me. C R O C O D I L E crocodile crocodile จระเข้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง Bat bat ค้างคาว Rhino rhino rat bear bear หมี Eagle eagle นกอินทรี Ant ant มด Elephant elephant ช้าง Tiger tiger เสือ Snake snake งู Zebra zebra ม้าลาย Dolphin dolphin โลมา Crocodile crocodile จระเข้สำหรับการบ้านวันนี้นะคะของคาบนี้เนาะคุณครูให้นักเรียนเนี่ยหาผลิตภัณฑ์หรือว่าของนำมาถ่ายรูปแล้วก็เขียนคำศัพท์ จากนั้นเนี่ยก็เขียนคำแปลและใส่ชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย อย่างคุณครูเนี่ยที่ยกตัวอย่างมาให้นะคะ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปของอะไรเอ่ยที่นักเรียนเคยเห็นเนาะมันจะเป็นขนมที่เป็นรูปแมวอ่าอันนี้ก็คือคุณครูเอามาเนาะแล้วก็เขียนคำศัพท์คำว่า cat cat แล้วก็เขียนคำว่าแมวลงไป แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้เนาะ พบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ See you again next week. Bye.